สวัสดีครับน้องๆ พบกับคุณครูโรเซฟอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาฝึกฝนการบวกเลขกันอีกนะครับ วันนี้เราก็จะฝึกการบวกด้วยเลข 3 นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ การบวกด้วยเลข 3 3 บวก 1 เท่ากับ 4 3 บวก 2 เท่ากับ 5 3 บวก 3 เท่ากับ 6 3 บวก 4 เท่ากับ 7 3 บวก 5 เท่ากับ 8 3 บวก 6 เท่ากับ 9 3 บวก 7 เท่ากับ 10 3 บวก 8 เท่ากับ 11 3 บวก 9 เท่ากับ 12 3 บวก 10 เท่ากับ 13 อย่าลืมฝึกฝนให้คล่องนะครับ ถ้าไม่คล่องเปิดคลิปครูดูใหม่ได้นะครับ ดูซ้ำๆฝึกท่องซ้ำๆนะครับ และถ้าจะให้ดีเขียนตามไปด้วย น้องๆจะได้จดจำเร็วขึ้นนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปของครูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ